สวัสดีค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ จะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้อาจารย์ดูแบบไทยนะคะ ใต้คลิปมีให้เช็คนะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นความรักเดือนกันยายนนี่แหละนะคะ แต่จะเป็นในหัวข้อที่ว่าถึงเวลาที่คุณควรได้รับความชัดเจนแล้วหรือยังนะคะ เรามาดูกันในความสัมพันธ์ที่เรารอการอัปเดตเนาะว่ามันจะคืบหน้า ความชัดเจนจะมีมากมีน้อยขนาดไหนในเดือนนี้เดี๋ยวเรามาดูที่คุณกันก่อนนะคะโอเค อันดับแรกตัวคุณเองก่อนนะคะ ตัวคุณเองนะคะคุณเป็นคนทุ่มเทเนาะ เป็นคนรักใครรักจริงนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า อะไรที่มันไม่ถูกไม่ควร อะไรที่เป็นปัญหา อะไรที่เป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อน หรือพันธนาการต่างๆที่มันผิดศีลธรรม คุณไม่ขอยุ่งเกี่ยวในทุกกรณี มันเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสสำหรับคุณมาก การที่จะต้องอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ แต่ทีนี้ว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะของว่า ดูกันรักกันให้เกียรติกัน แล้วก็รอพัฒนา อันนี้คุณยอมรับได้ ก็คือต่างคนต่างดู แต่ว่ายังไม่ได้เอ่ยปากว่าเป็นแฟน อันนี้คุณยอมรับได้ แต่ถ้าเป็นในลักษณะที่ว่า มาคุยกับคุณ แล้วก็ไปคุยกับคนอื่น แล้วก็ไปกับคนอื่น แล้วก็มาหลอกคุณ แล้วก็มาเช็คเรตติ้งอย่างเงี้ย อันนี้คุณไม่เอา ยังไงให้ตายยังไงคุณก็ไม่เอา คุณจะยังยึดถือความถูกต้องว่ามันไม่ได้ คนเรามันควรมีความซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน ไม่ใช่ว่ารู้ไม่ทัน คุณรู้ทุกอย่าง แต่บางทีคุณก็ให้โอกาส แต่ต้องบอกก่อนว่าในความสัมพันธ์ตัวเนี้ย ถ้าอยู่ในเคสที่เป็นประเภทที่ว่าทำให้คุณทุกข์คุณเหนื่อยคุณหนัก แล้วลักซ้อนซ่อนเงื่อนหลอกลวงกัน คุณตัดจบทันที คุณจะไม่ขอเข้าไปเหนื่อยไปยุ่งไปเกี่ยวไปผิดศีลธรรม แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ว่าเรารู้สึก หมายตาหมายใจกันไว้ มีบุญบารมีเสมอกัน มองกัน แล้วรู้สึกดีต่อกัน รอพัฒนารอคำตอบ อันนี้คุณโอเค ซึ่งแนวโน้มเป็นเช่นนั้น ทีนี้เรามาขอดูกันค่ะว่า การได้เรียนรู้การได้เผชิญในเดือนนี้คืออะไร มันมีการได้พูดคุยกันมากขึ้นค่ะ มันมีการปลดล็อกก็คือมีความเป็นตัวของตัวเอง โดยปกติเวลาคุณกับคุณคนนี้เวลาเจอกันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รีแลกซ์ผ่อนคลาย หรืออาจจะไม่ค่อยได้เจอ หรืออาจจะเจอน้อย ในเดือนนี้มันจะมีการรีแลกซ์ผ่อนคลาย ได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ได้พูดได้มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน แล้วก็เรียนรู้อุปนิสัยด้านดีของกันและกันมากขึ้น มีความมั่นคง มีความรู้สึกดีต่อกันนะคะ แล้วก็ พูดไปถึงการคอมมิตเมนต์ พูดไปถึงอนาคต พูดไปถึงแนวการใช้ชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นคนอายุเท่าไหร่เพศไหนก็ตามนะคะ จะเป็นการคุยแบบผู้ใหญ่นะคะ ซึ่ง การคุยเหล่านี้นะคะ มันจะได้เอามาประกอบการตัดสินใจ เพราะตัวคนธาตุดินเอง ก็อาจจะรักในความโสด รักในความถูกต้อง การที่จะมีใครสักคนในชีวิต การจะได้พัฒนาความสัมพันธ์หรือชัดเจน มันต้องชัดเจนแบบถูกต้องชอบธรรมดีงาม ยั่งยืน มันไม่ใช่ชัดเจนแบบครึ่งๆกลางๆเหมือนแบบชัดกับคุณแล้วก็ สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่ามีใครเข้ามาแทรกอันนี้คุณจะไม่เอาซึ่งในเดือนนี้นะคะการพูดคุยเนี่ยมันก็เป็นการที่ผ่อนคลายขึ้นรีแลกซ์ขึ้น มั่นคงขึ้นคอมมิตเมนต์มาให้เห็นเพียงแต่ว่า อาจจะต้องดูในระยะยาว คำว่าระยะยาวคืออะไรดูความสม่ำเสมอว่าท้ายที่สุดแล้วคอมมิตเมนต์ตรงเนี้ยมันจะ เหมือนกับว่า ให้สัจจะวาจาให้คำมั่นสัญญากันมากน้อยเพียงไรแต่ชาวธาตุดินเองยังมีความกังวลอยู่ก็คือยังไม่แน่ใจในตัวคนที่คุณคุยด้วยนะคะตัวคุณเองอ่ะคุณรู้ตัวค่ะว่าคุณไม่ทำให้ใครผิดศีลธรรมอยู่แล้วคุณรู้ตัวเองว่าคุณมาแบบตรงไปตรงมาชัดเจนมั่นคงจริงใจจริงจัง ยั่งยืนแต่อีกฝ่ายหนึ่งคุณขอคุยขอดูทัศนคติขอดูความคิดคุณไม่ได้หมายค่ะว่าใครจะอายุเท่าไหร่คุณขอแค่ว่าอย่าผิดศีลธรรมเป็นพอทีนี้เรามาดูคุณคนนี้กันหน่อยนะในพลังงานตรงนี้เดือนนี้นะคะตรงหน้าเราเนี่ยนะคะว่าคุณคนนี้เนี่ยนะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์ตัวเขาเองเป็นเช่นไร คนคนนี้เป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนทันสมัยเป็นคน อยู่ใน สื่อโซเชียล เป็นคนอยู่ในสื่อโซเชียลเป็นคนอยู่ในสื่อเป็นคนเป็นที่รู้จัก เป็นคนหน้าเด็กเป็นคนทันสมัยก็ได้นะคะ เขาเป็นคนเฉลียวฉลาดค่ะมีโอกาสเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้ ธาตุดินพฤษภกันมังกรเหมือนกันกับคุณธาตุดินไม่น่าห่วงนะคะ แล้วก็ธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุม ทีนี้คุณคนนี้นะคะต้องบอกว่ายังไงเขามีความมั่นใจในตัวเองเขาความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะคือเวลาก็รักมากนะคะเวลาที่เขาจะน่ารักเขาน่ารักมากเวลาที่เขารักเขาก็รักเหลือเกิน มองบางมุมไม่ใช่บางมุมหรอกก็เป็นจริงนั่นแหละนะคะ เป็นคนที่บางทีก็อ่านยากเหมือนเขามีความเคลื่อนไหวในตัวเองอยู่ตลอดเวลาอาชีพของเขาจะเป็นนักการตลาด สื่อ marketing ออนไลน์ต่างๆ IT ต่างๆหรือวิชาชีพเฉพาะกิจเฉพาะทางอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ครีเอเตอร์ นะคะต่างๆหรือทำงานอสังหาริมทรัพย์ได้หรือทำงานเกี่ยวข้องกับ การสอนภาษาต่างๆได้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เครื่องมือสื่อสารได้ทีนี้ว่าคุณคนนี้ เขามีความมั่นใจในตัวเองมีความเป็นตัวของตัวเองไม่ว่าเขาจะโสดหรือไม่มาก่อนก็ตามเป็นคนรักครอบครัวหรืออาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อนหรือมุ่งหวังความสัมพันธ์ที่เติมเต็มและมีความสุขมีครอบครัวก็ได้แต่ด้วยความว่าคนคนนี้นะคะเขามีบางมุมบางอย่างที่คุณอาจจะยังไม่รู้หรือคุณรู้แหละแต่คุณรอเขาเฉลยรอเขาเปิดใจ เขามีบางอย่างที่เขายังไม่ได้เปิดเผยหรือแอบซ่อนไว้นะคะไม่ได้บอกว่าเลวร้ายมากแต่อาจจะเป็นความสะดวกส่วนตัว นะคะอย่างเช่นว่าเวลาเขาอยู่กับคุณก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งน่ารักหรืออะไรก็ตามนะคะเอาอกเอาใจเติมเต็มนะคะแต่อีกมุมหนึ่งมันเหมือนกับว่าเขาก็มีด้านที่มันจับต้องไม่ได้ เขาอาจจะแอบทำอะไรหรือมีความลับอะไรบางอย่างนะคะ เก็บไว้ส่วนตัวในพื้นที่ส่วนตัวนะคะที่คุณอาจจะยังเข้าไม่ถึงซึ่งคนคนนี้มีความเฉลียวฉลาดในการแสดงออกในการฉลาดพูดฉลาดคิด นะบางทีก็เหมือนจับไม่ได้ไล่ไม่ทันไม่ได้บอกว่าเขาเกเรขี้โกงแต่กำลังมองดูว่าคุณรู้ทัน คุณมองออกว่าคนคนนี้ไหลลื่น นะคะบางทีก็ดูน่ารักนะคะเป็นที่รักของคุณแต่บางทีก็ดูเหมือนมีอะไรแอบแฝงมันก็เลยกลายเป็นว่าคนคนนี้คุณก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากคุยอยากดูให้แน่ใจว่ามีความเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะไหม แมทช์กับคุณไหมเพราะคุณเองก็มีความกังวลกับอุปนิสัยบางอย่างของเขาคุณรู้ทันคุณดูออกแต่คุณเลือกที่จะไม่พูดทีนี้ขอดูคุณคนนี้หน่อยเขาจะ take action ยังไงกับคุณ เขาเองอะนะคะคุณคนนี้นะคะ คือต้องบอกก่อนว่าคุณคนนี้ค่อนข้าง มีความ จับต้องยากนิดนึงอะเขาค่อนข้างมีความแปรปรวนในตัวเอง เวลาเขาจะชอบจะเข้าหาคุณอะเขาก็ชอบคุณมากนะเข้าหาคุณมากอยากได้คุณมาก ต้องการมาก หาจังหวะหาโอกาสเวลามาถี่ๆคุยคุยถี่ๆนะคะมาเรื่อยนะคะแต่บทจะหายหายนะคะคนนี้มีความแปลกๆนะคะคือตัวเขาเองอะบางทีบทจะเชิงรุกอะลุกคุณจนคุณรู้สึกแบบว่า ดูเข้าถึงดูเข้าหาคุณเยอะแต่บทจะหายก็หายนะคะคนคนนี้มันเหมือนมีความ เชื่อมั่นในตัวเองหรือเอาแต่ใจหรืออาจจะเป็นคนที่เกิดในครอบครัวที่ ได้รับความเอาอกเอาใจนะคะได้รับการเติมเต็มทีนี้พอเขามาหาคุณเนี่ย ถามว่าเขาจะ take action ยังไงเขาจะเรียกร้องความสนใจ กับคุณกับคนที่คุณเนี่ยอยากให้คุณรักให้มากๆสนใจให้มากๆหรือบางทีก็ทำให้คุณหวงหึงอย่างเช่นว่าบางทีไปดูโซเชียลเขามีคนมากดไลค์มากดหัวใจมาคอมเมนต์โน่นนั่นนี่นั่นเขาก็เหมือนอภิรมย์ไปกับตรงนั้นด้วยแล้วก็ทำให้คุณคิดมากว่าเอ๊ะสรุปแล้วเขามีคุณคนเดียวไหมแต่ด้วยความที่อุปนิสัยของคุณมันนิ่งมันเป็นผู้ใหญ่คุณก็เลยพยายามที่จะไม่ไปซีเรียสตรงนั้นพยายามให้ space เขาแต่คนคนนี้ไม่เข้าใจคนคนนี้ก็จะพยายามเรียกร้องความสนใจจากคุณมากๆมากๆสรุปแล้วความชัดเจนใครเรียกร้องใคร คุณเรียกร้องจากคนคุณต้องการจากคนคนนี้หรือคนคนนี้ต้องการจากคุณกันแน่เพราะในพื้นที่ของคุณคุณชัดเจนกว่าเขาเยอะคนคนนี้นะคะบางทีจับต้องไม่ได้เหมือนน้ำอ่ะไหลไปเรื่อยนะคะ กลายเป็นว่าความชัดเจนน้ำหนักไปอยู่ที่คุณนะทีนี้ขอดูคำพูดคำจาเขาหน่อยดูแล้วคนคนนี้ค่อนข้าง ถ้าจับทางไม่ถูก ถ้าไม่ชอบความหวือหวาค่อนข้างอันตรายค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างปวดหัวแต่ถ้าคุณเป็น เหยื่อจ้าเสือมาแล้วจ้าเป็นนักล่าอย่างเงี้ย คุณจะสนุกแต่อาจารย์ว่าคุณไม่ใช่นักล่า คุณไม่ได้ชอบล่านะคุณเฉยๆนะคะนะคุณเป็นเหมือนเจ้าป่าที่นั่งนิ่งๆใครทำอะไรทำไป ฉันต้องการความสบายใจฉันต้องการความมั่นคงคุณไม่ได้ชอบไปหวือหวาเนาะ คำพูดคำจา เขาก็บอกว่าเขามีดีนะเขามีดีนะ แล้วเขาก็อยากจะคบกับคุณ อยากจะคบกับคุณ ทีเนี้ยเขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณน่ะชอบเขาหรือเปล่า คุณไม่เปิดใจให้เขาหรือเปล่า ตัวเขาเองอาจจะเป็นรักต่างวัยอายุน้อย แต่เขาก็มีความตั้งใจที่จะคบกับคุณ แต่อาจารย์ดูแล้วคนคนนี้ ภายนอกอาจจะดูสวยหล่อเก๋เท่ ดูดีมีสไตล์ เสื้อผ้าแบรนด์เนมมีชาติมีตระกูล แต่ข้างในของเขามันยังขาดความหนักแน่นในใจ มันมีแต่ลม มีน้ำนะคะ มีน้ำก็คือว่ายังไงอะ บางทีก็น่ารัก บางทีก็อ่อนโยน บางทีก็งอแงนะคะ แล้วก็บางทีก็ เหมือนลมพัดน่ะ บทจะมาก็มา บทจะไปก็ไป คำพูดคำจาของเขาเขาอาจจะบอกเขาก็เป็นอย่างนี้ของเขาแหละนะคะ ไม่ต้องงงหรอก ไม่ต้องสับสนหรอก เขาเป็นแบบนี้ แต่เขาก็คิดว่าเขาชอบคุณนะ เขาอยากเรียนรู้คุณ อยากเป็นแฟนกับคุณ หรือถ้าคนคนนี้ เคยงอนกับคุณ หรือทำให้คุณไม่สบายใจ ก็จะมาง้อนะคะ แต่ง้อซ้ำๆหรือเปล่า มาแล้วมาอีกหรือเปล่า คุณก็เริ่มพิจารณาหลายรอบแล้วหรือเปล่านะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าแล้ว สิ่งที่เขาจะเกื้อกูลคุณดีงามกับคุณมันมีอะไรให้คุณพอได้เอาไปพิจารณาบ้าง การปรับตัวค่ะ การปรับตัว การให้โอกาส ความเป็นเนื้อคู่ soulmate มีนะ มีความเป็นเนื้อคู่แต่มีความอึดอัดในใจ มันเป็น soulmate ที่จะต้องมันมีความต่างกันเยอะมาก ไม่ใช่ต่างเพื่อเติมเต็ม ไม่ใช่ต่างเพื่อทดแทน แต่มันต่างอ่ะ คนหนึ่งหนักแน่นมั่นคงชัดเจนมาตั้งแต่เกิดอ่ะ คุณอ่ะชัดเจนมาตั้งแต่อยู่บ้านอ่ะ คนนี้ดูพลิ้วไหวเกินนะคะ ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนไม่ดี ไม่ได้บอกว่าเขา แย่อะไร แต่สไตล์เขาเป็นแบบนี้ แมทหรือเปล่า คุณตอบได้คนเดียว คุณธาตุดิน คุณตอบได้ แต่คุณมีคำตอบในใจ คุณพร้อม commitment ถ้าใครดี แต่ถ้าไม่ดีไม่ work หรือหลอกลวงกัน คุณก็โสดได้ เพราะคุณยึดมั่น คุณมีจุดยืน จุดยืนของคุณมั่นคงถูกต้องนะ ยึดความถูกต้องเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ ไอ้ถูกใจเอาไว้ที่หลัง ถูกใจอาจจะมีบ้าง แต่สุดท้าย เวลาตัดสินใจคุณเลือกความถูกต้อง ทีนี้คนคนนี้นะคะ ยังต้องปรับกับคุณอีกเยอะ ถ้าถามว่าเกื้อกูลอะไร ถ้าเขาไม่ทำให้คุณปวดใจ ถ้าเขาหนักแน่นมั่นคงเติบโต คำว่าเติบโตไม่ได้หมายถึงอายุ ไม่ได้หมายถึงการศึกษา ไม่หมายถึงหน้าที่บ่งบอกริ้วรอย แต่หมายถึงว่า ทัศนคติ mindset มุมมองการใช้ชีวิต การแสดงออก มีความเสมอกับคุณหรือเปล่า แมทช์กับคุณหรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่า ข้อควรระวังคนคนนี้อย่างไร ข้อควรระวังจริงๆอะค่ะนะคะ ถ้าเขาเองอะสามารถ ถ้าเขาไม่สามารถปรับตัวกับคุณได้ นะคะ อาจจะต้องให้เขาไปพิจารณาตัวเองหรือให้เขาอยู่ในจุดที่เขาพร้อมก่อน แล้วค่อยมาเริ่มกับคุณก็ได้ เพราะอาจารย์ดูแล้วคุณไม่ได้นีดอะไรมากมายหรอก ขอแค่อย่ามาหลอกคุณ อย่ามาลากคุณไปโยงในการผิดศีลธรรมพอ ไอ้ไม่ชัดเจนอะไรเนี่ย คุณเข้าใจคุณรอได้ในกรณีที่คบกำลังดูใจกัน กำลังศึกษากัน กำลังรอคำตอบ แต่ประเภทที่ว่าดูไปผิดศีลธรรมไปคุณไม่ดู ทีนี้เนี่ยคุณคนนี้ถามว่าถ้าเขานิ่งได้ เป็นผู้ใหญ่ได้ พูดคำไหนคำนั้นมีสัจจะ หรือแสดงความรัก การแสดงความรักของคุณคืออะไร คือการที่ซื่อสัตย์เสมอต้นเสมอปลาย นะคะ อันนี้คุณโอเคคุณผ่าน แต่ถ้าเขาแบบประเภทที่ว่าเป็นสาวน้อยหนุ่มน้อยขี้งอแงเรียกร้องเอาแต่ใจ พอคุณนิ่งปุ๊บเรียกร้องความสนใจหรือไม่ได้ดั่งใจก็ ทำเป็นถอดใจหรือไม่หนักแน่นอ่ะ อันนี้คือข้อควรระวังละนะคุณพิจารณาเอา เดี๋ยวเราขอดูข้อควรระวังของเขาในเรื่องบุคคลที่3ว่ามีเกี่ยวข้องอะไรไหม มีเรื่องการสื่อสารค่ะ การสื่อสาร คือการสื่อสารบุคคลที่3ในนี้มันมาในเรื่องของสื่อโซเชียลแอปพลิเคชัน อย่างเช่นไปส่องดู แอปพลิเคชันต่างๆที่เขาโพสต์นั่นโพสต์นี่เนาะ เราไปเห็นเขาก็จะมีการคุยการสื่อสารการกด love กดไลค์แชร์อะไรของเขา คอมเมนต์อะไรของเขาไป นั่นแหละค่ะ คือปัญหาที่จะทำให้คุณลำบากใจ เพราะคุณมีความรู้สึกว่า กับคนคนนี้ชัดเจนยากและถ้าเป็นลักษณะที่ว่าเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่แบบว่า คือยังไงคะ อยู่ในอโคจรแบบนี้คือเยอะเกินไปอ่ะคุณจะไม่ค่อยโอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังตรงนี้ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากที่จะเรียนรู้กับคุณคนนี้ แล้วคุณรับไหว คุณหนักแน่นพอ คุณปล่อยผ่านก็ลองดู แต่ดูแล้วอาจารย์ดูว่ามันต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงนะคะ กับคนคนนี้ หรือคุณคนนี้จะต้องใช้ความอดทนในการปรับตัวเองให้เป็นผู้ใหญ่ให้แมทช์กับคุณสูงเหมือนกัน แต่ถามว่าถ้าเขาทำได้เขาเติบโตนะ เขาเป็นผู้ใหญ่ แต่ถ้าเขาทำไม่ได้ก็คือเป็นตัวของตัวเองแบบเขาแบบที่เขาร่องรอยหรือเขาที่เขาสะดวกเป็นอิสระนะคะ แล้วก็ มันจะไม่แมทกับคุณแค่นั้นเองอะเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าแล้วคุณน่ะควรทำยังไง ถ้าถามว่าความชัดเจนน่ะ อาจารย์ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึง เพราะตัวคุณเองยังดูอยู่นะ คุณยังไม่มีความเชื่อมั่น แต่คุณให้ความรู้สึกที่ดีกับคนคนนี้นะอะ คุณต้องทำยังไงอ่ะ คุณต้องใช้ความพยายามอะไรอ่ะ The Universe อาจารย์มองดูแล้วว่าเบื้องบนอะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวคุณ คุณเองอะมีจุดยืนเนาะมีหลักธรรมมีความดีงามที่ฝังลึกในจิตในใจ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองก็พยายามมากพอแล้ว คุณพยายามในสิ่งที่มันเหมาะสม เป็นความเพียรเป็นความมานะ เป็นความพยายามกับความดันทุรังไม่เหมือนกัน คุณใช้ความพยายามความพยายามอันนี้เป็นประโยชน์ ถูกต้องเหมาะสม แต่ความดันทุรังคือมันไม่เกิดประโยชน์คุณนึกออกไหมทีนี้คุณใช้ความพยายามมากพอพยายามกระตือรือร้นให้แมทช์กับคนคนนี้นะคะ พยายามที่จะเปิดเผยว่าคุณจริงใจนะ คุณรอคอยนะ คุณให้โอกาสนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่คุณควรทำถามว่าต้องทำอะไร ไม่ต้องทำอะไรค่ะ ไม่ต้องพิสูจน์อะไร รอการกระทำของคนคนนี้เขาพิสูจน์ตัวเอง ทีนี้ถามว่าในเคสของธาตุอื่นเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราต้องรอความชัดเจนจากคนอื่นเนาะ แต่เคสเนี้ย คนคนนี้ต้องพิสูจน์ตัวเองอะ ให้ชัดเจนเหมาะกับคุณ นั่นหมายความว่าคนคนนี้ต้องรอความชัดเจนจากคุณ เพราะจริงๆคุณชัดเจนของคุณมาตั้งแต่แรก ชัดเจนมาแต่บ้านนู้นแล้วนะคะ การมาเจอคนคนนี้ เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะต้องใช้ความอดทนให้เป็นผู้ใหญ่ ฝึกฝนตัวเองให้แมทช์กับคุณ ให้เป็นคู่บุญคู่บารมีกับคุณให้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ คุณก็ทำมาเยอะ เพียงแต่ว่าอย่าปล่อยให้ตัวเองอึดอัดเจ็บปวดมากนัก คือคนเรามันต่างอายุต่างอาชีพ ต่างชาติต่างศาสนามันต่างได้หมดแหละนะคะ แต่ต่างแล้วมันเติมเต็มไหม มันปรับได้ไหม บางอย่างมันพยายามแล้ว มันกลายเป็นว่ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้เนาะ แต่ดูแล้วคุณไม่ต้องพยายามอะไร เพราะคุณทำดีแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูบทสรุปหน่อยแล้วมันจะไปชัดเจนในจุดไหนแล้วเนี่ยนะคะ ดูแล้วมันเหมือนกับว่าคุณชัดเจนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่คุณอันเนี้ยนะคะ นอกจากเขาจะต้องชัดเจนให้ตัวเองก่อนว่าเขามีจุดยืนในเรื่องความรักยังไงนะ เขาถึงจะแมทกับคุณได้อะ บทสรุปค่ะ ไม่ง่ายค่ะ คุณชัดเจนอยู่แล้ว มันชัดเจนสารตั้งต้นอยู่ที่ตัวคุณ มันไม่ใช่ว่าถึงเวลาที่คุณควรชัดเจนไหม คุณชัดเจนมาตั้งแต่บ้าน แต่คนเนี้ย งานหนักค่ะ เพราะเขายังไม่เติบโตมากพอ ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดี ย้ำ ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนไม่ดี แต่เขายังเหมือน ดอกไม้ที่ยังไม่บานเต็ม ยังไม่ถึงเวลาที่จะเบ่งบาน ยังไม่ถึงผลไม้ที่จะต้องสุกงอม เขายังคงต้องอาศัยการเรียนรู้ปรับจูน ในจิตวิญญาณในตัวเขาข้างในในประสบการณ์ชีวิต เขาอาจจะทำงานเก่ง เขาอาจจะพบปะพูดคุยเก่ง แต่ในเรื่องของความรักเนี่ย เขายังไม่โตพอหรือแมทช์กับคุณมากพอ ไม่ง่ายค่ะ ถ้าถามว่าความชัดเจนอยู่ที่ไหนอยู่ที่คุณค่ะ ไม่ได้อยู่ที่คนคนนี้ คนคนนี้ต่างหากที่จะต้องควรได้รับความชัดเจนจากคุณไหม เขาจะได้รับความชัดเจนจากคุณก็ต่อเมื่อคุณพิจารณาแล้วว่าเขา ไม่งอแงนะ เขาเป็นผู้ใหญ่นะ เขาคุยกันรู้เรื่องนะ นะคะ ไม่ใช่ว่ารักก็รักเหลือเกิน ไม่ใช่พอไม่ได้ดั่งใจก็หายไปอะไรประมาณนั้นนะคะ บทสรุปก็คือว่า คุณชัดเจนของคุณไม่ว่า จะด้วยจุดไหนก็ตามคุณมีจุดยืนของคุณอยู่แล้วส่วนคุณคนนี้ ไม่ได้อยู่ที่คุณมาอยู่ที่เขาอะเขาแมทหรือยังอาจารย์ว่าเขา ยังไม่ได้อะต้องใช้ความพยายามอีกเยอะต้องทุ่มเทกว่านี้อีกเยอะ แล้วดูแล้วคนคนนี้ทน มีความขันติมีความอดทนอดกลั้นฝึกฝนตัวเองให้แมทกับคุณหรือเปล่าถ้าเขาอยากได้คุณนะ คุณน่ะยังไงก็ได้เพราะคุณพร้อมโสดพร้อมมีความชัดเจนคุณเปิดเผยอยู่แล้วคุณไม่ได้หมายขอแค่ว่าเขาอะ พร้อมหรือยังนะคะฟังงงไหมไม่งงเนาะ ดูให้ใครเนี่ยนะคะกลายเป็นว่ามาดูฝั่งนี้นะคะเพราะคุณเองไม่มีอะไรให้น่าห่วงขอแค่อย่าผิดศีลธรรมอย่าหลอกลวงกันนะคะอย่าลากเข้าไปในศีลข้อที่3ที่ทำให้เสื่อมถอยนะคะคุณโอเคเดี๋ยวขอดูไพ่พิฆเนศเนาะอยากจะบอกท่านเมตตาอะไร Delight Acceptance ท่านอยากจะบอกว่าคุณเคยทำดีอย่างไรความสุขของคุณเป็นยังไงความชอบธรรมคุณเป็นยังไงก็ให้เป็นอย่างนั้นให้คุณยอมรับในตัวตนที่คุณเป็นการที่สมมุติว่าถ้าคุณยังคนคนนี้ยังไม่ได้ชัดเจนกับคุณมันไม่ใช่ความผิดของคุณนะคุณน่ะชัดเจนของคุณมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วไงนะคะ Virgo ในเนี้ยนะคะมีโอกาสมีคนที่เกิดเดือนสิงหาคมเกิดเดือนกันยายนหรือเป็นราศีกันได้เกิดวันที่6วันที่8มีเลขเกี่ยวข้อง ทีนี้ว่า มันเป็นในช่วงถ้าคุณชอบคนคนนี้หรือคุณรอไหวหรือคุณรอเขาเติบโตพัฒนาเปลี่ยนแปลง ก็อยู่ที่คุณเพราะตัวคุณเองน่าจะมีความพร้อมมากกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคืบหน้าไหมมันมีโอกาสคืบหน้าอย่างเร็วบางคู่ ในเดือนที่ดูก็อาจจะเร็วมากเร็วมาก8วัน แต่ถ้ากลางๆพอจะเป็นไปได้ก็6สัปดาห์ก็คือหมายถึงอาจจะไปข้ามไปตุลาพฤศจิกาไปโน่นเลย แต่ดูแล้วว่าในตอนนี้ตัวคุณเองอ่ะอยู่ที่คุณเลือกมากกว่าเพราะความชัดเจนอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่เขามันอยู่ที่คุณ ว่าคุณจะให้ไม้กายสิทธิ์เนี้ยกับคนคนนี้ให้เขาได้รับความชัดเจนและคุณรับเข้ามาในชีวิตเขาหรือเปล่า มันประมาณนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นชาวธาตุดินเป็นตัวเองที่หนักแน่นมั่นคง มีความอบอุ่นใจในตัวตนของคุณนะคะแล้วก็รักษาคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมอะไรของอันดีงามของคุณเอาไว้นะคะให้เต็มที่นะคะอะไรที่ดีที่เห็นชอบที่เหมาะสมรักษาไว้ไม่จำเป็นต้องเอนไหวไปตามคนที่เข้ามา อย่างเช่นมาลดมาตรฐานตัวเองนึกออกไหมคะอย่างเช่นน้องคนนี้หรือคุณคนนี้คะแนนเขาไม่ถึงเกณฑ์ที่จะเป็นแฟนหรือชัดเจนกับคุณได้ไม่ต้องไปลดเพดานให้เขา ให้เขาแตะให้ได้ให้เขาเป็นคนที่เหมาะสมกับคุณให้ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วอยู่ที่คุณเลือกนะคะมี2เคสคือถ้าผิดศีลธรรมเดินออกได้เลยนะคะหรือไม่จริงใจต่อกันเนาะ เสื่อมถอยมีความ dark side เข้ามาเดินออกได้เลยส่วนอีกอันนึงถ้าคุณคิดว่า คุณไม่เหนื่อยคุณไหวก็อยู่ต่อไปแต่คุณคิดว่ามันเหนื่อยมันเป็นไปได้ยากนะคะ ก็อาจจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนแล้วเมื่อไรที่เขาพร้อมให้เขากลับมาใหม่ก็ได้นะคะแต่ดูแล้วไม่ง่ายสำหรับคุณคนนี้ ความยากของเขาเนี่ย ไม่ได้ทำร้ายคุณนะแต่ความยากของเขามันทำให้เขาสมหวังยาก หรืออาจจะไม่ได้เป็นแฟนกับคุณไม่ได้ชัดเจนกับคุณเพราะคุณมีจุดยืนอะนะคะเพราะฉะนั้นก็ฟังเป็นแนวทางเนาะฟังดูแล้วเป็นแนวทางนำไปปรับใช้นะคะท่านมาดูมาส่องก็ไม่ต้องซีเรียสอาจจะฟังดูมันอาจจะไม่ได้ถูกใจเนาะอุ้ยบางทีคนเราก็อยากฟังอะไรที่มันจะลงใจเนาะแบบอุ้ยดีหมด เราอยู่กับความจริงค่ะความจริงมันมีทั้งถูกใจถูกต้อง หรือบางทีต้องปรับจูนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นฟังเป็นแนวทางเนาะเอาไปปรับใช้หรือเอาไปแนะนำคนอื่นนะคะเพราะความจริงมันก็คือความจริงความจริงมันจะทำให้เรา เดินถูกทางนะโอเคนะคะชาวธาตุดินนะหากฟังแล้วชอบใช้เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe ได้แชร์กดกระดิ่ง มาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไรเนาะส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคอมเมนต์แล้วมาเล่าสู่กันฟังแล้วขอบคุณมากๆแล้วก็กำลังใจที่มากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มีผลต่อใจอาจารย์มากๆเลยนั้นเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วก็หลายๆท่านเนาะต้องขอบคุณมากๆที่มา Super Thanks ให้มาบริจาคในปุ่มขอบคุณเพื่อสนับสนุนช่องซึ่ง YouTube เขาก็มีส่วนได้ในส่วนนี้มันก็จะดีนะคะมันก็จะผลักดันในช่องได้มองเห็นเปิดเห็นยังไงขอบคุณมากๆขอบคุณด้วยใจจริงๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ได้ด้วยกำลังใจนะก็ขอให้เรา เคียงข้างกันไปเนาะเป็นกำลังใจให้แก่กันไม่ว่าการอ่านไพ่เนี่ยมันจะถูกใจหรือไม่ถูกใจขอให้คุณมองถึงหลักความเป็นจริงนะบางช่วงบางตอนบางเดือนมันอาจจะถูกใจบางช่วงบางตอนมันอาจจะเป็นพลังงานของ ที่เขาต้องการจะโชว์ขึ้นมาเราเห็นว่ามันมีคนอีกมากมายที่เขาต้องการการแก้ไขนะคะโอเคนะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ